ตำรวจออกหมายจับอ้ายเสือโกวาทุ่งสงหลังสืบพบเป็นโจรใต้ที่ออกอาละวาดบุกยึดเสบียงและกักเก็บของต้องห้ามไว้ในครอบครองคุณผู้ชมครับ ประกาศจับนายโกวาทุ่งสงอ้ายเสือโจรใต้แห่งเขาชุมทองคะนองชุมโจรที่รับบทโดยน้ำหม่ำจกมก
ประตูมีกลอนคนค้อนมีปืน
ล่าสุดได้มีการออกมาแสดงฝีไม้ลายมือสไตล์พ่อหนุ่มโจรใต้สุดคลั่งรักที่เลื่องลือกันไปทั้งชุมโจรนี่มีใครได้ดูกันแล้วมั้งฮะคือผมสารภาพตามตรงนะว่าก่อนดูเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็คงเป็นหนังตลกทั่วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผมหลงเข้าไปดูเท่านั้นแหละไม่ตลกเลยฮะ
โอ้ยเหยียดแหม่มเอ้ย
อุ้ยขอโทษนะฮะคือที่ผมบอกว่ามันไม่ตลกเนี่ยผมหมายถึงว่าเรื่องนี้มันมากกว่าหนังตลกมันทั้งรักทั้งเศร้าทั้งแปลกทั้งบู๊แบบเดือดๆเรียกว่าครบรสเลยฮะเอาจริงคือสำหรับผมเนี่ยแค่ได้ดูหนังพี่หม่ำเนี่ยมันก็ happy แล้วคืออาจจะเพราะว่าผมเนี่ยเตรียมใจมาดูแบบถอดสมองดูไปเลยจะสนุกไม่สนุกจะชอบไม่ชอบผมก็ปล่อยใจ joy ๆแต่ผมก็ joy จริงๆนะ mood มันเหมือนดูหนังแบบที่เราไม่ต้องคิดอะไรจริงๆอ่ะขำๆนั่งดูกับเพื่อนอะไรเงี้ยฮาดีแล้วเรื่องงานภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยมีใครไปดูมาบ้างหรือยังฮะสไตล์งานพี่วิศิษฏ์ศาสนเที่ยงที่ mood ภาพสีสันจัดๆของเขาเนี่ยชัดออกมาเลยแล้วผมขอแอบ spoil นิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูว่าเรื่องนี้เขามีเซอร์ไพรส์ใหญ่เพราะนอกจากจะยกนักแสดงนำอย่างน้ำหม่ำพี่นัทมีเรียพี่นิกกี้แบงค์ทิติพี่บ่าววีและคนอื่นๆอีกเยอะมากๆยังมีไฮไลท์เด็ดนักแสดงสายตลกมุกคลาสสิกที่วลีเด็ดของเขาเนี่ยคือไอ้ซัดไอ้ซัดที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องคิดถึงเขาแน่นอนแต่จะมาในเวอร์ชั่นไหนเนี่ยต้องลองไปดูกันเองนะฮะเพราะผมจะบอกมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเอ้ายังไงก็ลองเข้าไปดูนะครับเขาชุมทองคะนองชุมโจรดูได้แล้ววันนี้ที่ Netflix เท่านั้นนะครับจะสนุกไม่สนุกจะ joy ไม่ joy ยังไงก็อยากให้ลองมาดูด้วยตาตัวเองกันก่อนยังไงดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ
มึงทำให้กูไม่มีที่ยืน
กูก็จะห้าที
ไปหาที่นั่งที่อื่นเลยไป